คุณผู้ชมคะในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วก็พบว่ามีความช่วยเหลือกันนะคะโดยเฉพาะกลุ่มจิตอาสาที่นำตู้ปันสุขไปติดตั้งในพื้นที่ต่างๆในช่วงเวลานี้ที่กำลังมีการระบาดระลอกใหม่อาจจะเกิดคำถามว่าแล้วโครงการตู้ปันสุขเป็นอย่างไรบ้างคุณวิภาปิ่นแก้วไปสำรวจพื้นที่ที่ติดตั้งโครงการตู้ปันสุขสองจุดพบว่าปริมาณอาหารที่นำไปไว้ในตู้อาจจะลดลงไปบ้างนะคะแต่อีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นจิตอาสาที่ถีบรถสามล้อเพื่อที่จะนำอาหารไปให้กับกลุ่มคนไร้บ้านและคนไร้รัฐเป็นข้าวกล่องที่นำไปให้ถึงที่ด้วยติดตามจากรายงานของคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ตู้ปันสุขที่ตั้งอยู่ภายในซอยวิภาวดี หกสิบ เขตหลักสี่ กรุงเทพ ก่อนหน้านี้เคยเต็มไปด้วยข้าวสารอาหารแห้ง นม ขนม ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกแรก วันนี้ ThaiPBS กลับไปสำรวจจุดเดิม พบว่าภายในตู้ว่างเปล่า ไม่มีอาหารหรือสิ่งของอยู่ภายในตู้ จักรยานยนต์รับจ้างระบุว่าช่วงนี้มีผู้นำของมาเติมในตู้ปันสุขไม่บ่อยเหมือนเมื่อก่อน
มันแตกต่างจากช่วงแรกเยอะครับ เพราะตอนช่วงแรกของมันมีเยอะ แต่ว่าหลังจากที่ว่าโรคมันหายไปแล้วใช่ป่ะ มันก็ไม่ค่อยมีแล้ว ปัจจุบันก็เมื่อรู้สึกสองสามวันนี่ครับจะมีมาใส่อยู่
อีกจุดที่ไปสำรวจคือบริเวณซอยวิภาวดี สิบหก ตู้ปันสุขตั้งอยู่ทางเข้าคอนโดมิเนียม ด้านในตู้ไม่พบอาหารหรือน้ำดื่ม มีเพียงเสื้อหนึ่งตัว สอบถามจากพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดมิเนียมระบุว่า ระยะหลังไม่ค่อยมีประชาชนนำอาหารหรือสิ่งของมาเติมในตู้ แต่เมื่อยังพอมีบ้าง นิติบุคคลของคอนโดมิเนียมจึงยังไม่นำตู้ปันสุขออกไป
แต่ตอนนี้ก็ตั้งแต่โควิดซาไปตั้งแต่ที่แรกอ่ะ แล้วก็มาตั้งแต่เริ่มต้นใหม่นะครับ พอเริ่มต้นใหม่ปุ๊บส่วนมากก็คนเขาจะไม่ค่อยยังยังไม่ค่อยมาใส่กันเยอะ แต่ก็น่าจะมีเป็นบางส่วนนะครับ น่าจะเป็นช่วงกลางคืน แต่ช่วงกลางวันนี้จะไม่มีแทบจะไม่มีเลย
แม้ตู้ปันสุขบางแห่งจะมีผู้นำสิ่งของไปเติมในตู้ลดลงจากเดิม หรือบางแห่งนำตู้ออกไปแล้ว แต่มีกลุ่มจิตอาสาที่ใช้ชื่อว่ารถตะกร้าปันสุข ยังคงทำอาหารกล่องจำนวน หนึ่งร้อย กล่อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป น้ำดื่ม ขนม ของใช้จำเป็น ขี่รถสามล้อ ตระเวนทั่วกรุงเทพ เพื่อนำอาหารและสิ่งของไปมอบให้กับคนไร้บ้าน ผู้มีรายได้น้อยพวกเขาทำแบบนี้ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม ช่วงที่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ๆ จนถึงปัจจุบัน
รู้สึกมีความสุข รู้สึก เอ่อ ที่ได้เห็น ที่ได้มอบความสุข ที่เราหนึ่งเลยความสุขเรา เกิดขึ้นจากจากตัวเรา ที่เราที่เราสัมผัสได้ผู้รับไม่ต้องไปถามเพราะว่าคือเขาได้กินอิ่ม เอ่อข้าวไข่เจียว ข้าว เอ่อเอาน้อยเอามากผมก็จะตักให้เขา เขา ก็น่าจะเขาก็จะน่ามีความสุขอะครับ
ข้าวกล่องที่ทำแจกในแต่ละวัน รวมถึงสิ่งของต่างๆที่จิตอาสานำไปแจก ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนที่ต้องการมีส่วนร่วม ช่วยเหลือผู้ถูกกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่ส่งวัตถุดิบทำอาหาร สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆบริจาคเข้ามา
ส่วนหนึ่งเลยมีผู้มีผู้เอ่อคนไทย ที่มีน้ำใจ ที่มองเห็นในตัวเรากว่าจะทำให้คนอื่นไว้วางใจในตัวเราได้มันเป็นสิ่งที่ยาก เขามองเห็นในตัวเราเขาอยากร่วม ร่วมบุญเราก็เป็นสะพานบุญร่วมไปกับเขา ช่วยช่วยกัน เอ่อเพื่อนมนุษย์ แบ่งปัน ครับก็เขาก็มองเห็นในตัวเราเขาก็ร่วมช่วยกัน แล้วก็ ช่วยมาเรื่อยๆจับมือกันมาเรื่อยๆคนไทยไม่ทิ้งกันเลย
การระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ มีหลายอาชีพที่ถูกกระทบไม่แตกต่างจากครั้งก่อน โดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบาง คนไร้บ้าน ผู้มีรายได้น้อย คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงสวัสดิการ หรือการเยียวยาจากภาครัฐ การแบ่งปันอาหาร สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยต่อชีวิตกลุ่มคนเหล่านี้ได้ วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน